สมศักดิ์เจียมโพสต์ทันที หลังท่านอ้นตอบกลับไม่ต้องให้ใครมาปรนนิบัติ สมศักดิ์ เจียมธีรสกุลได้มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก อ้างเป็นภาพมหาดเล็กคนสนิท พร้อมกับเขียนข้อความว่า ผู้ที่ใช้ชื่อว่า Beaver Stark คือคนที่ก้มลงกราบในภาพที่เห็น เป็นมหาดเล็กคนสนิท เคยรับใช้หม่อมเจ้าประภาพันธ์กรโกศยกาศมาก่อน แล้วต่อมาได้รับการแต่งตั้งให้รับใช้คุณอ้น หลังหม่อมเจ้าประภาพันธ์สิ้นพระชนม์ ปัจจุบันติดตามคุณอ้นไปทุกที่จากนั้นท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์พระราชโอรสพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ได้เข้ามาตอบกลับว่ากราบเรียนอาจารย์ครับผมใช้ชีวิตเมืองนอกเป็นสามัญชนดูแลตัวเองได้ไม่มีใครมารับใช้ผมครับเคยเจอน้องคนนี้แต่เขาไม่เคยมีฐานะเป็นบริวารผมไม่จำเป็นต้องให้ใครมาปรนนิบัติขอกราบเรียนอาจารย์ตามนี้ครับต่อมาล่าสุดสมศักดิ์ก็ได้แคปคอมเมนต์ของท่านอ้นมารีโพสต์อีกครั้งพร้อมกับข้อความว่าโปรดเข้าใจตามนี้นะครับขอบพระคุณที่ชี้แจงขออภัยคุณอ้นและล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมสมศักดิ์ก็ได้มีการโพสต์อีกครั้งโดยเป็นการแชร์โพสต์ที่อ้างว่าเป็นของ Beaver Stark